สวัสดีครับ วันนี้ เจอกันนะฮะวันเสาร์แล้ว นะครับ ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างเอ่ย ไม่แน่ใจ สนุกไหมวันนี้ นะวันนี้พอดีผมออกไปข้างนอกนะรถแอบติดเหมือนกันนะครับ พอประมาณทีเดียว ถ้าเกิดได้ยินเสียงได้เห็นภาพยังไง ถ้าเกิดแบบชัดไม่ชัดยังไงก็รบกวนบอกกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยอย่างน้อยมีคนทักทายมาแล้วนะฮะ ได้วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูดเนาะผมอยากจะพูดถึงปัจจัยในการรับคนเข้าทำงานโหขอบคุณคุณเอ๋มากโห ขอบพระคุณจริงๆคุณเอ๋นะฮะมาช่วยดูทุกวันเลยนะครับโอเควันนี้ผมว่าหัวข้อนี้น่าสนใจปัจจัยในการรับคนเข้าทำงานพอดีว่าวันนี้ inbox อ่ะมี น้องท่านหนึ่งนะครับ ถามผมมาว่าเรื่องของประสบการณ์ใช่ไหมประสบการณ์ที่ตรงนะครับแต่อาจจะจบไม่ตรงกับคนที่จบตรงเนี่ย แต่ไม่มีประสบการณ์เนี่ยใครน่าจะมีโอกาสมากกว่ากันนะครับผมก็เลยกลับมานั่งคิดดูว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างแต่ว่าตอนนั้นก็คือตอบน้องเข้าไปแบบยังไม่ทันได้ตกตะกอนความคิดอะนะพอคิดปุ๊บก็ตอบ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 อะไรเงี้ยนะครับพอกลับมาถึงบ้านแบบนั่งตั้งหลักคิดก็เลยแบบ มันน่าจะมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็คือเลยนั่งนึกเองนั่ง list ของตัวเองอะนะครับถ้าเกิดใครมีเพิ่มจากนี้เนาะก็แชร์กันได้บอกกันได้นะครับ โอเคงั้นวันนี้ไปเริ่มกันเลยนะครับปัจจัยในการที่คนที่เขารับคนเข้าทำงานเนาะแน่นอนมันอยู่ที่ปัจจัยของ วุฒิการศึกษาถูกไหมครับนะฮะว่าจบตรงเนี่ยยังไงมันก็มีโอกาสอยู่แล้วนะครับ ในบางสายมันเป็นสายที่เป็นแบบต้องเป็นวิชาชีพใช่ไหมฮะจบวิศวะต้องมีกวใบนั้นใบนี้ถึงจะทำงานนั้นได้นะครับหรือว่าจบทางด้านกฎหมายอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ มันก็จะค่อนข้างเฉพาะทางดังนั้นเนี่ยวุฒิการศึกษามีความสำคัญนะครับมันไม่ใช่แค่กระดาษใบเดียวเนาะมันรวมถึงการที่คุณมี connection กับคนอื่นๆด้วยนะฮะสำคัญมากๆนะครับ โอเค อ๋อสวัสดีน้องวาวนะฮะสวัสดีโอ้ชนิลล่าด้วยนะครับโหวันนี้เพื่อนเพื่อนเยอะฮะจริงๆนี่ผมทิ้งเพื่อนเลยนะฮะผมทิ้งเพื่อนเพื่อมาเตรียม Live นะฮะ โอ้วันนี้เพื่อนผมเลยเข้ามาช่วยกันดูใหญ่เลยนะฮะชดินนี่เพื่อนผมนะฮะเขาเคยเป็น เขาจบ HR นะฮะจากนิด้านะครับเป็น HR บริษัทใหญ่ๆมาหลายที่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ออกไปทำธุรกิจส่วนตัวนะฮะใครแบบอยากจะทำรับเหมาก็พึ่งพาเขาได้นะครับ น้องเบสสวัสดีครับแล้วก็ คุณเดอะคอมมิลล่านะฮะสวัสดีครับ คุณปาล์มชวพลด้วยนะฮะ พี่ณัฐวัฒน์นะฮะทักทายได้งั้นผมไปต่อ อันแรกนี่คือเป็นวุฒิการศึกษาว่าไปแล้วอ่ะอันที่สองนะฮะเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่ผ่านมาครับบวกผลงานนะครับผมใช้คำว่า past performance นะครับเพราะว่า เวลาเราเล่าไปเนี่ยเราเล่า ความสำเร็จที่ผ่านมาเนี่ยประสิทธิภาพประสิทธิผลของเราที่ทำได้ที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อจะโชว์ว่าเรามี potential ในการที่จะทำงานต่อไปได้ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยประสบการณ์ตรงก็มีผลด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างที่เกริ่นไปคือปัจจัยมันมีหลายข้อมากๆนะฮะอันนี้2อันละที่พูดไปคือวุฒิการศึกษาหรือว่าประสบการณ์อะไรมากกว่ากันจริงๆแล้วมันอาจจะต้องเวทกันและเดี๋ยวเราไปดูปัจจัยที่เหลือต่อนะครับ มีสักประมาณ9ข้อนะครับ ถ้าผมลงข้อยังไงก็บอกผมได้นะครับอันนี้ข้อที่3ครับก็คือความสามารถณวันที่คุณพูดคุยณวันที่คุณสัมภาษณ์ มันเหมือนออกแนวเหมือนเราเล่นกีฬาครับมันจะมีวันที่เรา top form ถูกป่ะกับวันที่เราแบบตื้อๆปกติคำถามอย่างเงี้ยเราตอบได้เราคุยรู้เรื่องแต่กลายเป็นว่าพอเป็นวันนั้นมันไม่ใช่วันของเราอ่ะ อยากจะแบบเฮ้ยไปผิดตึกนะฮะลนและทำไม่ถูกนะครับตอบคำถามกลายเป็นว่าตอบไม่ได้เกรงผู้สัมภาษณ์รู้สึกว่า อะไรก็ไม่เป็นใจเนี่ย วันนั้นมันก็เกี่ยวกับความสามารถในการสัมภาษณ์ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะฮะ ซึ่งมันเชื่อมโยงกับข้อที่4ฮะคือเคมีที่เข้ากันกับผู้สัมภาษณ์เคยไหมเวลาแบบพอเราไปคุยกับคนคนนี้มันรู้สึกว่าคุยแล้วมันโป๊ะปะโป๊ะปะใช่ไหมอย่างที่ผมชอบพูดกันคือมันเข้าปากนะครับตอบอะไรไปเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยเขามีความกรุณาว่ะช่วยเรานะฮะแต่อีกมุมนึงคือ ตอบอะไรไปมันก็เหมือนผิดหมดอะนะฮะเอ้ยอันนั้นก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่นะฮะตอบไปยังไงก็แบบโดนอะนะครับตอบให้ดูดีดูสวยยังไงก็โดนอีกนะครับ บอกสมมติอย่างถามจุดแข็งจุดอ่อนเงี้ยถ้าเกิดบางทีบางคนเขาเราตอบไปจุดอ่อนเราจริงๆนะเราจะตอบแบบเรื่องภาษาเอ้ยอันนี้พี่ไม่เน้นน้องช่างมัน แต่ถ้าเกิดสมมติเจอคนที่ เขาวันนั้นอาจจะไม่ใช่วันของเราเงี้ยเคมีไม่เข้ากันเขาจะแบบโอ้โหภาษานี่เน้นมากไม่ได้ไม่ได้แค่ไหนนะทำไงถึงจะได้นะครับบางทีไม่ได้ช่วยหา solution ให้เราแต่ว่าก็เป็นการบี้เราอีกนะครับ ข้อที่5นะครับอาจจะเป็นเรื่องของเงินเดือนนะครับจริงๆแล้วผมน่าใช้คำว่า benefit มากกว่า total compensation นะครับทั้งเงินเดือนโบนัสสวัสดิการต่างๆนะฮะของเราอาจจะสูงเกินไปนะครับทำให้ณวันที่เขาอาจจะชอบเราแต่เขาอาจจะไม่มีปัญญาจ้างเราก็ได้นะครับตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของ expected salary อย่างที่ผมใส่ไปนะฮะเช่นคุณอาจจะมาไม่สูงคุณอาจจะมาสัก 30,000 50,000 ก็ได้แต่ว่าคุณเรียกเงินเดือน 100,000 เงี้ยนะฮะมันก็อาจจะไม่ realistic เขารู้สึกว่าเขาไม่ไหวแทนที่เขาจะลอง offer ก่อนเขาอาจจะไม่ offer เลยนะครับก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งในการที่เราอาจจะทำให้เราได้งานหรือเราไม่ได้งานนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของทัศนคตินะครับทุกคนพยายามพูดถึงทัศนคติอยู่แล้วนะฮะอย่างน้อยเนี่ย attitude หรือว่าทัศนคติเนี่ยณวันสัมภาษณ์เนี่ยควรจะเป็นบวกไว้ก่อนนะครับเป็นบวกไม่ใช่หมายความว่าโลกสวยนะไม่ใช่หมายความว่าโอ้โหอะไรมันก็ดูดีไปหมดเลยเจอปัญหาผมก็จะก้าวผ่านมันไปผมไม่เคยรู้สึกทุกข์ร้อนนะฮะทุกอย่างมันดูแบบ สดใส ซาบซ่านะครับมันเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่ได้นะฮะแต่ว่าทัศนคติที่เป็นบวกเนี่ยมันเพียงแค่ว่าคุณเจอปัญหาคุณแก้ไขยังไงนะครับ คุณไม่ต้องไปพาดพิงบุคคลที่3ที่4ที่5นะฮะอย่างที่ผมชอบย้ำคืออย่าไปยุ่งกับเขานะฮะอยู่กับตัวคุณเองก็พอแล้วนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ บุคลิกภาพก็สำคัญนะฮะบางทีอาจจะแบบทัศนคติมันดีนะครับนู่นนี่นั่นดีหมดเลยแต่ว่าบุคลิกภาพนะวันนั้นอาจจะ ไม่พร้อมแบบเฮ้ยลืมเตรียมตัวการเตรียมตัวมันช่วยส่งผลเรื่องของบุคลิกด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวนะครับ การรู้จักเกี่ยวกับบริษัทต่างๆนะฮะบางทีถ้าเกิดสมมุติว่า พรุ่งนี้จะไปสัมภาษณ์ด้านไม่ได้รีเสื้อไปนะฮะหรือจริงๆเขานัดบ่ายจริงๆก็เป็นเช้าทำให้เราต้องแบบเร่งไปอย่างเงี้ยครับนะฮะมันก็อาจจะมีผลได้นะครับ โอเคคุณอาจารย์โดบอกว่า ยังไม่เลิกงานเลยจ้าโอ้โหขยันนะฮะวันนี้วันเสาร์ยังไม่เลิกงานเลยนะครับสุดยอดสุดยอด ผมแวะกลับมาอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะฮะน้องวาวถามว่า expected salary ในมุมของ HR คือ total salary หรือ base salary จริงๆแล้วเป็น total ครับนะฮะเราคุยเป็น total comp ได้ว่าเราอยากได้เท่าไหร่ยิ่งคนมีประสบการณ์เงี้ยบางคนเนี่ย ผมยกตัวอย่างอาชีพแบบแปลกๆเนาะในตลาดจะมีชื่อแบบinvestment banker นะครับคือเงินเดือนเนี่ยประมาณนึงแต่โบนัสเนี่ยมีตั้งแต่10เดือน15เดือน20เดือนนะฮะคุณอาจจะไม่รู้สึกว่าเอ๊ะ มันมีจริงเหรออาชีพอย่างนี้มันมีจริงฮะแล้วแบบ เงินเดือนไม่แรงแต่โบนัสเยอะมากเยอะมากกว่าเงินเดือนอีกเงี้ยแล้วมันจะ offer กันยังไงนะฮะมันก็จะมีแบบนั้นส่วนใหญ่ก็เลยจะไปคุยถึงเรื่องของ yearly income นะครับก็คือ total package นะครับ ก็จะต้องพูดคุยในตรงนั้น อีกเรื่องนึงที่เมืองไทยค่อนข้างจะ sensitive นะครับมันก็คือเรื่องของอายุแล้วก็เพศนะฮะบางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้จำกัดนะอายุเท่านั้นเท่านี้แต่มันจะอาจจะมีเป็นบางตำแหน่งนะครับที่เขา fix เรื่องของอายุมาแล้วอย่างที่ผมเคยพูดไปว่าบางทีเรื่องของทีมใช่ไหมฮะว่าต้องการคนอายุ เท่านี้เพราะว่าจะได้ปกครองคนอื่นได้หรือว่าอาจจะดูว่าปรับตัวได้ง่ายกว่านะครับ รวมถึงเรื่องเพศด้วยนะฮะคือเขาอาจจะไม่ได้ประกาศออกมาแต่ว่าเขาอาจจะมี สิ่งที่เขาต้องการอยู่แล้วเช่นเจ้านายท่านนี้ชอบทำงานกับคนที่เป็นผู้หญิงนะฮะเพราะว่าเคยแบบรับผู้ชายเข้ามาแล้วเกิดปัญหาถกเถียงกันไม่ถูกใจนะครับรู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ย manage ง่ายกว่าก็เป็นไปได้หรือว่าบางที่เขารู้สึกว่าผู้หญิงอยู่นานกว่าอะไรเงี้ยครับนะฮะหรือบางที่บอกว่างานอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นผู้ชายลุยๆนะเพราะว่าเดี๋ยวผู้หญิงอาจจะมีห่วงเรื่องของครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็เป็นการประสบการณ์ของเขาแล้วก็คาดการณ์ assume กันไปนะครับ และข้อสุดท้ายครับอันนี้ข้อสำคัญนะคือต่อให้คุณจะแบบวุฒิการศึกษาดีประสบการณ์ตรงนะฮะความสามารถการพูดคุยวันนั้นรู้สึกว่าโหดีมากเลยพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็ตอบเดี๋ยวเขาน่าจะตอบกลับมาอีก 3-4 วันแล้วอยู่ดีก็หายไปฮะ เคมีเข้ากันเงินเดือนก็คิดว่าได้นะทัศนคติวันนั้นก็สุดยอดนะครับบุคลิกภาพอายุทุกอย่างได้หมดเลย แต่คุณเจอข้อนี้ฮะ ความสามารถของผู้สมัครท่านอื่นครับ คือ การสัมภาษณ์งานมันคือการเปรียบเทียบเนอะผมย้ำอีกทีนึงไม่ใช่คุณไม่ดีฮะแต่บังเอิญวันนั้นน่ะที่คุณแบบโคตรดีอ่ะมันมีอีกคนนึงที่มันดีกว่าครับนะฮะ ไม่ว่าอาจจะดีกว่าในมุมของประสบการณ์ที่เขาดีกว่าแล้วบังเอิญเงินเดือนเขาก็ดันถูกกว่านะฮะหรือว่าเขาเข้ากับทีมได้ดีกว่าประสบการณ์เขาตรงกว่าอะไรเงี้ยนะฮะมันมีอันนี้อีกอย่างนั้นอย่าลืมฮะบางครั้งเนี่ยบางคนชอบแบบ ไปโวยวายเรื่องของแบบ เฮ้ยคุยกันชอบมากเลยอะแล้วอยู่ดีๆก็ไม่ได้งานว่ะเด็กเส้นแน่เลยเนี่ยเขาต้องมีเด็กเส้นแน่ๆโคตรเสียเวลาเลยไปทำไมบางทีอาจจะไม่ใช่ฮะเขาอาจจะไม่ใช่เด็กเส้นครับคนคนนั้นอะ เหนือฟ้ามันยังมีฟ้านะฮะจังหวะของการได้งานมันก็มีแนวๆนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะ คือมีคนอื่นเจ๋งกว่านะครับ คุณลูวิสนะฮะกลับมาอีกครั้งขออ่านซะหน่อยนะครับบอกว่าหนูได้รับโอกาสสัมภาษณ์จากบริษัทดังๆหลายที่แต่เมื่อสัมภาษณ์แล้วไม่ผ่านเลยทั้งๆที่ตัวเองก็ตอบคำถามได้ค่อนข้างดีไม่แน่ใจว่าผิดพลาดตรงไหนหรืออาจเป็นเพราะเขามีตัวเลือกเยอะพี่ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะแน่นอนครับถ้าเกิดอันเนี้ย ถามเองคำตอบอยู่ในคำถามเลยนะ บางครั้งคือเขามีตัวเลือกเยอะถูกต้องครับมันก็จะกลับมาข้อนี้ความสามารถของผู้สมัครท่านอื่นนะฮะคุณอาจจะตรง แต่มันมีคนอื่นที่มันตรงกว่าคุณนะครับแล้วยิ่งบริษัทใหญ่ๆเนี่ยพอแคนดิเดตเนาะผู้สมัครเขาเยอะๆเนี่ยนะฮะ มันทำให้โอกาสของเราเนี่ยมันน้อยลงอ่ะ นะฮะแคนดิเดตเขาเยอะตัวเลือกเขาเยอะนะฮะบางทีคุยกับเรา ก็ดีแล้วแต่ไปข้างหน้ามันเจอคนที่ดีกว่า เหมือนที่คุณอูหูบอกเลยสำหรับข้อสุดท้ายเคยเจอค่ะช้ำสุดๆใช่ฮะผมก็เคยเจอนะบางทีแบบแคนดิเดตผมเนี่ยผมเป็น recruit ถูกไหมฮะผมส่งคนไปสัมภาษณ์ แล้วโอ้โห ก๊อฟคนนี้ potential เลยนะ keep warm เลยนะก๊อฟ keep warm เลยเอาให้อย่างดีเลยเดี๋ยวพี่หาคน compare คนนึงเดี๋ยวจบ สุดท้ายเจอเทพจากไหนไม่รู้ฮะ เขามาจุตินะเมืองมนุษย์ซึ่งเฮ้ยทำไมเราหาคนนี้ไม่เจอวะ แบบตรงมากปิดโป๊ะปะนะฮะก็มีนะครับก็เลยไปเจอเนี่ยไอ้เรื่องข้อสุดท้าย สวัสดีครับคุณตูนนะผมมีตัวช่วยแล้วคุณตูนมาช่วยผมแล้วนะฮะคุณ เรืองระวัฒน์นะฮะเนาะได้ถ้าเกิดมีอะไรก็ว่ากัน มีคำถามถามได้เลยนะครับตอนนี้มีคนช่วยตอบด้วยนะครับผมมั่นใจ คุณวาวบอกว่าอ่านแล้วรู้สึกตาร้อนๆครับ <laughs> ฮะ ความเป็นจริงเนาะชีวิตมันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยนะนี่ผมสรุปมาแล้วแต่ว่าเหมือนผมสะกดไอตัวสุดท้ายผิดนะครับอันนี้ไอตัวข้อ9เนี่ยความสามารถของผู้สมัครท่านอื่นเนี่ยother candidates นะครับ มันค่อนข้างจะทำใจลำบากนิดนึงแบบโหดีว่ะ แต่ดีไม่พออะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้ เป็นปัจจัยนอกเหนือการควบคุมของเราและสิ่งที่เราทำได้ก็คงจะเป็นเรื่องของการเตรียมตัวนะครับ attitude ความพร้อมต่างๆอย่างวันนี้ไอคอนเทนต์ที่ผมลงเนี่ยวันนี้จริงๆไม่ได้ทำเองนะฮะต้องบอกว่า JobThai เขาส่งมาให้แล้วเขาก็บอกว่า ถ้าเกิดมองว่าเป็นประโยชน์อยากให้ ลองแชร์ ให้ในเพจไม่ได้เงินนะฮะไม่ได้เงินต้องบอกก่อนนะฮะแต่ว่าผมมองว่า มันเป็นจาก HR นะฮะที่เขาอยู่ในบริษัทใหญ่ๆเขามีมุมมองอย่างนี้นะฮะอาจจะเป็นเรื่องจริงหรืออาจจะไม่จริงก็ได้นะเพราะว่ามุมมองกับ practical เนาะคือ อะไรสิ่งที่เขาคิดกับสิ่งที่มันเป็นเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้แต่อย่างน้อยเรารู้แล้วว่าอ๋อองค์กรเขาอยากได้คนอย่างนี้นะตอนสัมภาษณ์เขาอาจจะเกาะ framework ก็คือไอ้ตัวสิ่งที่เขาบอกมานี่แหละนะฮะคุณก็สามารถจะเอาคำตอบพวกนี้จากสิ่งที่เขามองหาคนรุ่นใหม่เนี่ยไปตอบได้ว่าเอ้ยคุณมีลักษณะยังไง ตอบในสิ่งที่มันตรงกับคุณนะฮะไหนที่ไม่ตรงคุณก็อาจจะไม่ต้องไปลงรายละเอียดตรงนั้นนะครับแล้วก็ที่แชร์ไว้เนี่ยมันเป็นอีกมุมหนึ่งในการที่คุณใช้เตรียมตัวได้อย่างบางคนบอกว่าไม่รู้ว่าเตรียมตัวในการสัมภาษณ์ยังไงนะฮะสิ่งที่คุณซ้อมคือคุณซ้อมกับตัวเองอะ แบบคุณไปอ่านมาแล้วคุณก็บอกว่าคำตอบนี้โคตรเจ๋งเลยมันโดนใจฉันจริงๆเลยตอบไปนะเขาต้องชอบแน่เลย ส่วนใหญ่คุณจะผิดหวังฮะเพราะคุณไปสัมภาษณ์แล้วเขาไม่ถามอย่างที่คุณคิดนะฮะหรือว่าคุณ ตอบไปอย่างนั้นแล้วเขาก็ไม่ได้ชอบอย่างที่คุณนึกไว้นะครับมันก็จะเป็นไปได้ อันนี้ถามต่อนะฮะว่า ในฐานะพี่เคยเป็น HR เด็กจบใหม่ถ้าอย่างดีควรได้ TOEIC เท่าไหร่คะ ถ้าอย่างดี มันไม่มีกำหนดอะครับ TOEIC เนี่ยมันมีน้องๆจบใหม่บางคนจบภาคอินเตอร์มาแบบ990ก็มีนะฮะ มันยิ่งเยอะมันก็ยิ่งดีแต่ต้องบอกงี้ก่อนว่า TOEIC อะมันเป็น passive skill ถูกไหมครับมันหมายความว่าคุณสอบเรื่องของการอ่านกับการฟังนะฮะ ถามว่า คน TOEIC เต็มเนี่ยเขาอาจจะTOEFL IELTS อะไรเงี้ยอาจจะไม่เต็มนะเพราะว่ามันสอบในเรื่องของทักษะที่เป็น active skill ในเรื่องของการพูดการใช้ศัพท์ใช่ไหมครับ การเขียนด้วยใช่ไหมนอกจากอ่านกับฟังมันจะกลายเป็นมีพูดกับเขียนครับมันก็จะทำให้มีตรงนั้นเพิ่มขึ้นนะครับ คุณตูนบอกว่า ผมไม่เคยไปสอบ TOEIC แบบจริงจังเลยสักครั้งไม่เคยยื่นเลยแต่ต้องบอกว่าภาษาที่2สำคัญหัวใจคือสื่อสารได้มืออาชีพผู้รู้เรื่อง แล้วก็แล้วแต่แต่ละองค์กรนะอันนี้น่าจะ reply พอดีผมใช้ใน StreamYard นะอาจจะไม่เห็นอาจจะ reply กันใช่แต่ผมคิดว่าอย่างของคุณตูนเองอยู่ในmultinational company เนาะคือบริษัทข้ามชาติคุณตูนเองน่าจะภาษา ดีอยู่แล้วนะฮะก็เลยอาจจะไม่ได้ติดอะไร ผมต้องบอกอย่างนี้ด้วยว่าบางบริษัทอะที่เป็นไทยๆอะครับเขาเน้นเรื่องของการสอบนู่นนี่ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับแต่เข้าไปอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้นะแต่เขาเพื่อมีเพื่อแบบว่าเฮ้ยเผื่ออนาคตมันอาจจะต้องใช้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นบริษัทต่างชาติเนี้ยอย่างตอนที่ผมเคย ไปทำกับ US บริษัท US ที่หนึ่งเนี้ยเจ้านายเขาเป็นสิงคโปร์ครับเขาสัมภาษณ์เราใช่ไหม ก็ถ้าเกิดเราคุยไม่รู้เรื่องก็คงไม่ได้งานนะฮะก็สรุปก็คือคุยกับเขาแล้ว ก็โอเคแสดงว่าเขาฟังเรารู้เรื่องนะครับมันอาจจะไม่ร้อยแต่ว่าเขาอาจจะมองว่าอยู่ในเรทที่ ทำงานได้ แล้วก็ second skill หรือว่าจริงๆ ไม่ใช่ second skill สิ key skill ของการที่รับคนไทยนะฮะที่สื่อสารภาษาอังกฤษได้เนี่ยคือการสื่อสารภาษาไทยใช่ไหมฮะกับคน local นะฮะเพราะผมเมื่อก่อนผมเป็นเซลล์นะฮะ อารมณ์มันก็จะประมาณนั้นนะครับแต่ถามว่ายิ่งเยอะยิ่งดีไหมมันยิ่งดีครับ ถึงแม้ว่าในอนาคตเราอาจจะเรียนไปแล้วมันอาจจะมีวุ้นแปลภาษาเนาะผมเห็นว่าเดี๋ยวนี้ Google Translate ก็แปลเก่งๆนะฮะ อีกหน่อยอาจจะมีมันแบบvoice translation เงี้ยที่แบบมันมีเครื่องออกมาแล้วเงี้ยมันจะเก่งกว่านี้ แต่เชื่อเถอะ ถ้าเกิดคุณฟังแล้วมันแปลผลได้เร็วกว่านั้นน่ะมันจะยิ่งดีนะครับ สวัสดีครับพี่ทักษ์ครับโหแชร์แล้วนะครับก๊อฟขอบคุณมากมากๆเลยครับพี่ทักษ์ที่ช่วยสนับสนุนในทุกๆด้านนะครับพี่ ได้ได้ แต่ว่าวันนี้ น่าจะเหงาๆจริง ๆ แล้วอ่ะเมื่อวานนี้ผมดีใจมากเลยนะ ที่ทุกคนมาช่วยกันคุยนะครับ จริง ๆ แล้ววิวอ่ะมันไม่ได้เยอะเลยนะครับ ผมไปดูวิวเนี่ยแต่ว่าengage อะเยอะเพราะว่ามีคนช่วยกันถามช่วยกันตอบเนอะแล้วก็ตอนนี้ผมว่าผมมีHR นะฮะมือดีหลายคนนะฮะมีทั้งคุณตูนมีพี่ทักษ์นะฮะ มีคุณเอสนะฮะคุณชดินไม่รู้ไม่แน่ใจยังอยู่หรือเปล่านะฮะก็เป็น HR นะครับก็เผื่อว่ามีมุมมองอื่นๆเนาะผมมองว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับถ้าใครได้ฟังครั้งนี้แล้ว ต่อไปอาจจะไปบอกเพื่อนนะครับไปคอมเมนต์ถามไว้ในโพสต์อะไรเงี้ยที่ผมแปะๆไปมันก็ได้นะ เพราะผมเชื่อว่าน่าจะมีHR อยู่บ้างนะครับ ที่จะสามารถช่วยตอบคำตอบให้คุณได้นะฮะแล้วก็อยากให้เรียนรู้จากหลาย ๆ มุมนะครับอย่าไปเชื่อใครแค่คนใดคนหนึ่งนะฮะหรือว่าอย่าไปเชื่อแค่เขาบอกมาเขาเป็น HR เขาเป็น Recruit อย่างผมเนี้ยผมอ้างตัวว่าผมเป็น Recruit เนี่ยผมอาจจะรู้ภาพ หนึ่งที่ผมเห็น แต่อาจจะมีท่านอื่น ๆ เห็นภาพคนละแบบประสบการณ์คนละอย่างด้วยนะครับ คุณตูนบอกว่า personality ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองเป็นคนแนวไหน ให้ฝึกทำ test พวกDISC MBTI นะครับทำฟรีมีในเน็ต ใช่ใช่มันก็เป็นแบบ 16 บุคลิกภาพเนอะแล้วก็มี type ย่อยอีกก็กลายเป็น 32 ก็มีของMBTI แล้วก็ DISC วันนั้นผมเคยพูดใช่ไหมครับ เรื่องของ อะไรนะ dominant influence steadiness นะครับ compliance นะครับ ก็มีตรงนี้ด้วยก็ทำได้ก็รู้ก็ดีนะฮะ อย่างตัวผมก็ไล่ทำนะว่าเราเป็นคนยังไง มันไม่มีถูกมีผิดใช่ไหมฮะ มันไล่ทำเพื่อเราจะได้รู้ว่าเราเป็นลักษณะไหน เราควรจะต้องปรับยังไงคุยกับคนแบบไหนที่เป็น type อื่นๆนะครับ พี่ทักษ์บอกว่าจากประสบการณ์เคยสัมภาษณ์ผู้สมัครที่ได้TOEIC 900 แต่ speaking ยังไม่ผ่านก็เยอะครับ เข้าใจว่าน่าจะเตรียมตัวสำหรับสอบ TOEIC แต่ไม่เน้นการสื่อสาร เป็นไปได้เพราะว่าเนอะอย่างที่เราว่ากันไปคือมันเป็น passive skill อะพอไปคุยจริงปุ๊บ เฮ้ย ไม่ได้ หรือว่าอย่างบางคนTOEIC แค่ประมาณ 6-700 แต่ว่าเขาcommunicate ใช่ไหม คล่องแคล่ว fluent นะครับ ก็มีนะครับ ก็น่าจะ ภาพประมาณอย่างนั้นนะฮะ ก็ ยังไงวันนี้ ฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะฮะว่าพรุ่งนี้มี อ้าวผมรูปผมไปไหนโอเคมีคุณโอ๊ตนะฮะคุณโอ๊ตนะครับฝากกันเข้ามาช่วยดูด้วยนะ <laughs> อันนี้ขอแล้วกันนะฮะ ฝากไว้ว่าเผื่อพรุ่งนี้เก็บไว้แชร์ให้ผมสักหนึ่งจึ๊กแล้วกันฮะถ้าเป็นพรุ่งนี้นะฮะ วันนี้มาคุยกันสบายๆได้แต่ว่าพรุ่งนี้ผมว่าน่าจะมีประโยชน์มากกว่าเพราะยังไงเจอผมเนี่ยเจอได้ทุกวันอยู่แล้วผมยังมีภารกิจของผมในการที่อยากจะมาไลฟ์นะครับถามว่ามาทำไมไม่ต้องอยากมาทุกวันนะครับผมมาเพื่อ อยากจะส่งต่อคุณค่านะฮะตั้งใจทำเพจนี้ตอนที่มันมีโควิดนะฮะแล้วก็มีคนที่เขามีปัญหาเรื่องของ ตกงานหางานนะครับมองว่าเราจะทำประโยชน์อะไรได้นะครับอยากทำตัวมีประโยชน์ก็เลยทำเพจนี้ขึ้นมานะฮะส่วนพรุ่งนี้ก็โชคดีที่อย่างที่บอกไปก็คือได้เชิญคุณโอ๊ตมาได้นะครับก็คิดว่าน่าจะได้เรียนรู้อะไรจากเธอหลายๆอย่างนะครับตอนแรกบอกว่าจะส่งคำถามให้ไปเตรียมนะฮะว่าจะถามอะไรประมาณไหนแต่ว่า คุยไปคุยมาคุณโอ๊ตบอกว่าถามเลยดีกว่าสนุกเพราะว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ผมก็หมายถึงตัวผมเองเนี่ยก็ไม่รู้แล้วก็อยากรู้จากคุณโอ๊ตว่าคุณโอ๊ตทำยังไงใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าเขาน่าจะตอบได้ ไม่ใช่เชื่อหรอกผมว่าเขาตอบได้เลยแหละนะครับเพราะว่าที่คุยกับเขาเขาก็ตอบได้ดีทุกอย่างแล้วก็ให้คำแนะนำผมในหลายๆเรื่องนะครับ นะฮะ ขอบคุณคุณนุกด้วยฮะคุณนุกบอกว่าปูเสือรอนะฮะได้เลยได้เลยนะครับฝากด้วยนะคุณนุกนี่ก็มีคิวนะฮะเดี๋ยวผม ต้องโทรไปต้องอะไรนะเท็กซ์ไปหาคุณนุกหน่อยว่ารบกวนวันไหนได้จริงๆผมอยากรู้นะเกี่ยวกับอาชีพคนพนักงานที่ ทำงานบนเรือขึ้นไปทำได้ยังไงนะครับทำแล้วเป็นแบบไหนนะครับ ได้งั้นวันนี้อาจจะขออนุญาตรบกวนประมาณนี้นะครับวันเสาร์น่าจะชนกันนะเน็กด้วยนะฮะเหมือนวันนี้นาเน็กแจกของคนดูหลายพันนะฮะยังมีแบ่งมาดูผม10กว่าคนก็ขอบพระคุณมากๆพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบคุณครับสวัสดีครับก๊อฟงานเข้าไปก่อนสวัสดีครับ